สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Chookaearth อีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กับต้นไม้ที่ เหมือนจะเป็นต้นไม้ปลอม แต่เป็นต้นไม้จริงนะคะ ต้นนี้คือเฟิร์นพลาสติกค่ะ ต้นเฟิร์นพลาสติกนะคะ เป็นไม้ร่มนะ ก็ถ้าดูแบบ ผ่านๆเนาะก็จะเหมือนกับต้นไม้ปลอมเลยนะคะ แต่ว่าเฟิร์นพลาสติกมีชีวิตนะ เป็นต้นไม้จริงนะคะ อยู่แดดรำไรนะ ก็คือเนี่ยลักษณะใบที่เขาโดนแดดอะค่ะ ก็จะไหม้ไปเลยนะคะ เราเคยเอาไว้แบบในชั้นที่มีแดดส่องตอนเช้าอะก็ต้นไม่สวยใบไม่สวยนะคะ ถ้าอยากให้ใบเขาสวยมากๆแบบนี้ก็คืออยู่ในร่มแบบ แดดส่องถึงแบบ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นพอเหมือนให้แค่ให้แสงเข้าแค่ให้เอ่ออากาศถ่ายเทนะคะ ต้นเฟิร์นพลาสติกเนี่ยค่ะ เขาจะสามารถขยายพันธุ์โดยการ เอ่อเรียกว่าอะไรนะ เพาะสปอร์ป่ะ แล้วก็มันจะมีต้นที่ขึ้นมาตามใบอะค่ะ ต้องรอให้โตเนาะน่าจะมีอันนั้นเอามาปลูกได้ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งคือการแยกหน่อนะคะ ก็ จริงๆเราอะ ไม่ค่อยจะขยายมันเองนะ เราซื้อมาเป็นอย่างนี้ค่ะ แล้วก็เอามาเปลี่ยนกระถางกัน ก็พอนะคะ ทีนี้วันนี้เราจะมาเปลี่ยนกระถางเขากันให้เป็นกระถางใหญ่นะคะ จากกระถางใหญ่อะนะคะ ดินที่ร้านเขาใส่มาเนี่ยก็จะเป็นกาบมะพร้าวแบบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ แล้วก็มีออสโมโคสด้านล่างนะคะ ส่วนอ่าต้นที่เป็นอนุบาลนะเขาใส่เป็น ปุ๋ยมะพร้าวร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ อันเนี้ยอย่างที่เราเคยทำคลิปปุ๋ยมะพร้าวไว้อะเราก็ไม่แน่ใจว่ากระบวนการของเขาอะมาเค็มมากน้อยแค่ไหนนะคะ พอซื้อมาแล้วก็ต้องรีบเปลี่ยนกระถางให้เขาเลยค่ะ ด้วยความที่เฟิร์นพลาสติกอะนะคะ เขาเป็นต้นไม้ที่เอ่ออยู่ในร่มเนาะไม่ค่อยชอบน้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีน้ำขังอยู่ในกระถางเขาไม่ได้นะคะ เอ่อดินก็เลยจะต้องเป็นดินที่ร่วนซุยนะคะ วันนี้เรา เอ่อจะใช้ดินที่เหมาะกับเขาเลยนะคะ ก็คือมีทรายนะคะ มีเอ่อมูลไส้เดือนค่ะ แกลบหมักนะคะ แล้วก็กาบมะพร้าวสับแช่น้ำค่ะ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือปุ๋ยละลายช้านะคะ เตรียมไว้ให้เขาด้วยเลยนะคะ อ่าโอเค เดี๋ยวเราคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะคะ เวลาเราจะปลูกนะคะ เดี๋ยวเราเอาดินที่เราผสมอะค่ะ ใส่ลงไปในกระถางก่อนนะ แล้วก็ ใส่ปุ๋ยละลายช้าลงไปประมาณหนึ่งหยิบมือแค่นี้นะคะ แล้วเราก็เอาต้นเฟิร์นพลาสติกของเราเนี่ยค่ะออกมาเลย ทุกคน เราไม่แน่ใจว่าเขาแยกหน่อหรืออะไรมานะคะ ไม่เป็นไร แล้วก็ปลูกเขาลงไปเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ดูกันว่านานเท่าไหร่ เราน่าจะว่าประมาณแบบ สี่ห้าเดือนแหละกว่าจะโตได้ขนาดนี้นะคะ หรือว่าใครเคยแบบปลูกอะลองแชร์กันไว้หน่อยนะว่ามันนานแค่ไหนเนาะถึงจะโตขึ้นมานะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเขาเป็นไม้ที่โตช้าค่ะ ถ้าใครถนัดผสมปุ๋ยละลายช้าลงไปในดินเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าก็ต้องกะดีๆนะว่าจำนวนต้นไม้ของเราเนี่ยมันเท่าไหร่นะคะ ถ้าง่ายๆก็นี่แหละใส่ไปทีละกระถางเลยค่ะ ก็ย้ายกระถางเจ้าเฟิร์นพลาสติกเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือต้นที่ ย้ายอะทุกคนมันจะมีต้นที่แบบที่เราเลือกมาแล้วมันใหญ่มากอะนะ ก็ เท่ากับต้นที่ซื้อมาต้นใหญ่เลยนะคะ เอามาเปรียบเทียบกันให้ดู ทีนี้ ต้นเนี้ยเป็นต้นที่เลี้ยงไม่ยากเนาะ ถ้าหากว่าบ้านใครเนี่ยไม่มีพื้นที่แดดเนาะ แล้วอยากเลี้ยงต้นไม้ที่มันแบบดูแบบเฮ้ยจะจริงปะ นี่คือต้นเพื่อนมาบ้านใช่ปะ อันนี้ต้นไม้จริงหรือต้นไม้ปลอมอะอะไรเงี้ยก็หลอกเพื่อนได้อะนะคะ ก็สมมุติว่าใคร หาพันธุ์เขาไม่ได้เนาะ หาแบบต้นสามนิ้วไม่ได้อะใน YouTube อะถ้าทุกคนทักมาเราก็จะตอบให้นะคะ หรือถ้าหากว่าใครติดต่อในเรื่องแบบเฮ้ยพี่หา พันธุ์ต้นไม้ต้นนี้ให้หน่อยสิอะไรเงี้ยหาไม่ได้ทุกคนทักมาได้เลยนะ เพราะเรามองว่าแบบคนที่เอ่อมาสนใจติดตามช่องของเราแล้วก็มา subscribe ให้เราเนี่ยเป็นเราถือว่าเป็นเพื่อนกันนะ สามารถแบบเออให้เราหาให้ได้นะคะ ก็ยิ่งถ้าหากว่าใครมาซื้อต้นไม้ในในร้านใน Shopee ของเราเนี่ยเราก็มีส่วนลดให้เยอะแยะเลยนะคะ แค่แบบทักมาแล้วก็บอกว่าเออเนี่ยดูมาจาก YouTube นะอะไรเงี้ยเราก็มีส่วนลดให้นะคะ ก็เราถือว่าเป็นความกรุณานะที่สนใจเข้ามาดูช่องของเรานะคะ ต้นนี้ก็เหมือนกันถ้าหากว่าใครไม่มีหรืออยากได้เนี่ยบอกได้เลยนะคะ พิมพ์มาถามพิมพ์มาคุยกันได้เลยค่ะ ก็ทักมาใน Shopee นั่นแหละได้เลย เราเป็นคนขายเองตอบเองทุกๆข้อความนะคะ ก็สำหรับวันนี้เนาะ เราไม่ได้มาแยกหน่อให้ดูแต่ว่ามาย้ายกระถางให้ดูนะคะ แล้วว่ามันง่ายกว่าแล้วก็ปลอดปลอดภัยกว่านะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะคะ วันนี้ Chookaearth ไปก่อนสวัสดีค่ะ